เคกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawmai Channel นะครับผมนะถ้าเสียงมีปัญหาไงก็ขออภัยนะครับผมนะครับขออภัยนะอย่างยิ่งนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถที่อยู่ข้างๆผมนะครับเป็นรถใหม่นะครับที่จริงมันมาตั้งนานแล้วแต่ผมเพิ่งว่างรีวิวนะครับก็มีหลายโปรเจกต์ที่ผมยังไม่ได้ทำเนาะทั้งเรื่องการสัมภาษณ์หัวกิวแล้วก็การรีวิวรถต่างๆแล้วก็การแนะนำวิธีต่างๆเนี่ยก็ต้องเลื่อนไปเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมติดภารกิจบ่อยนะครับค่อนข้างจะทำงานเยอะนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถตัวนี้ก่อนเพราะอะไรครับเห็นใช่ไหมคุณผู้ชมเหลือ13 นาทีนะครับก็เลยต้องรีบรีวิวนะครับรถตัวนี้เป็นรถที่ชื่อว่า Shadow Fire นะครับรถคันนี้รับได้ยังไงนะครับเราจะไปแบบรวดเร็วครับเวลามันจำกัดนะครับรีบรีบรีบนะครับโอเคนะครับเราเป็นรถ Shadow Fire ทุกคนจะเห็นที่เหมืองนำโชคใช่ไหมมันจะมีคำว่า Shadow Fire อ้าวไปซะแล้วนะครับกดไปที่เหมืองนำโชคครับ Shadow Fire นะครับเป็นรถ ระบบใหม่นะครับเป็นระบบ สมบัติ Starlight นะครับซึ่งเป็นระบบสมบัติใหม่นะครับซึ่งคุณสมบัติของระบบนี้คือเราจะต้องเก็บแต้มนะครับแต้มดาวเนี่ยให้มันถึงขั้นที่มันบอกครับก็คือ48นะครับตอนนี้ผมสะสมได้17นะครับสะสมไม่ได้ตี48ครับเราจะได้จุดไฟดาว1ดวงนะครับซึ่งผมทำได้3ดวงมันก็เลยได้7วันมาครอบครองนะครับถ้าทุกคนทำได้9ดวงนะครับคือเติมเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ9ดวงก็จะได้ตัว Shadow Flyer แบบถาวร นะครับผมแล้วไอการเนี่ยไออุปกรณ์เนี่ยเราจะไปซื้อยังไงก็เนี่ยครับครั้งละ5แบตเตอรี่ครับทุกคนครับครั้งละ5แบตเตอรี่ก็ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ผมไม่ได้คำนวณไหมนะครับแต่ผมว่าน่าจะใช้อยู่พอประมาณนะครับเพราะน่าจะ2,000 แบตเตอรี่ up แน่นอนนะครับแต่ไม่รู้นะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่การสุ่มของแต่ละคนนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวรถคันนี้ก่อนว่ามันโอเคไหมแต่ stat มันโอเคไหมเพราะว่าได้ข่าวว่ามันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่า stat เป็นยังไงครับก็เด่นการเลี้ยวเฮ้ยการเลี้ยวดีนะถ้าดูตัวการเลี้ยวกับ drift ทางโค้งความคล่องตัวนี่เฮ้ยจัดอยู่ในระดับโอเคนะแต่ว่าเรื่องในตัดช้ากับพลังเสริมแรงนี่อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ถ้ารวมๆแล้วเรื่องการเลี้ยวนี่ผมว่าคันนี้ลื่นแน่นอนนะครับไปเราไปอัปเกรดให้มันเลยก่อนดีกว่าก็คันนี้มันเด่น drift ใช่ไหมผมอัพความเร็วดีกว่าเนาะความเร็วในตัดชาร์จแล้วก็เร่งความเร็วนะครับเอาเป็น15 10 10แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่ามัน drift มันลื่นอยู่แล้วถ้าลื่นเกินมามันจะเล่นลำบากครับคุณผู้ชมเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมครับง่ายแต่ง่ายเกินไปนะครับบางครั้งอย่ายากเกินไปแล้วก็อย่างง่ายเกินไปมันจะเล่นลำบากนะครับส่วนสีการแต่งมีอะไรบ้างว้าวได้แบบโอ้ดีไซน์มันก็เหมือนกับพญาอินทรีเนาะแต่ผมรู้สึกว่าหาสีพิเศษดีกว่า เชีย <laughs> ได้สีชมพู <laughs> สีชมพูไม่ใช่สีชมพูออกม่วงๆว่ะไอ้บ้านะครับโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่องความเร็วทางตรง แล้วก็ความเร็วในการในตัดชาร์จอะไรที่ผมเคยทำทดสอบไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู่การทดสอบความเร็วเบื้องต้นกันก่อนเลยครับผมผมลืมไปอีกแล้ว เรื่องการติดตั้งอะไรครับเนื่องจากอะไรผมไม่ค่อยมีนะครับก็ติดไปก่อนนะครับอันนี้สำคัญนะครับคุณผู้ชมเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาพูดในภายภาคหน้านะครับผมขอทำการแบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าถึงแก่นแท้มันก่อนนะโอเคอะไรผมจะใช้อะไรแบบง่ายๆไปก่อนนะครับเพื่อให้เสริมประสิทธิภาพรถได้อย่างดีขึ้นไปเราเข้าไปสู่ช่วงการทดสอบเลยดีกว่าครับมาเราเข้าไปสู่การทดสอบนะครับผมเรามาดูที่ว่าอัตราการเร่งของมันเนี่ยจะเท่าไหร่ครับเพราะผมอัพไปแล้ว10โอ้โหอยู่ที่170 170กว่าๆนะครับเดี๋ยวทีมงานก็อันนี้เองเห็นไหมคุณผู้ชมมันลื่นอยู่แล้วนะครับโดยตัวส่วนตัวมันลื่นอยู่แล้วแต่ถ้าใครชอบลื่นก็แล้วแต่ครับมาทางตรง195.2 ครับถือว่าเป็นความเร็วที่ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้เวอร์นะครับถือว่าเป็นความเร็วแบบ basic เฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ยผมบอกแล้วว่าการเข้าโค้งนี่ เฮ้ยมันดีมากเลยมาเดี๋ยวผมทำให้ดู โอ้โหเมื่อกี้279ค้างๆนะ279ถึง280อะเห็นไหม นะครับถือว่าความเร็วในตัดชาร์จเนี่ยค่อนข้างจะโอเค เลยแหละ ดูสิครับดูสิครับเอ้ยชึบ เดี๋ยวทีนี้เราขอมาในดูในส่วนของในตัดนะครับว่ามันจะเก็บเท่าไหร่นะครับถ้ามันทางตรงเอาไป โอ้ก็นานพอสมควรนะโอเคทางตรงต่อครับทีนี้ทางตรงในตัดชาร์จเนาะ โอ้โห 271.8 นะครับน่าจะถึง 271.9 ครับแต่ว่าในตัดชาร์จผมมันนานไม่พอนะครับก็จะประมาณนี้นี่ไง จะรออะไรครับเราเข้าไปสู่ช่วงของการเล่นเลยดีกว่าครับเวลาจำกัดคุณผู้ชมต้องรีบนะครับไป แม่และเป็นด่านที่แบบสามารถทดสอบว่ารถคันไหนมันมีความเร็วโค้งริบซ้ายริบขวาดีขนาดไหนนะถือว่า เป็นแบบ ตามมันแหละมันดีโอเคไป let's go เรามาดูกันเลยครับแข่งจริงมันจะเป็นยังไงนะ ช่วงนี้ผมจะปรับภาพให้มันเป็น 1080p ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะไม่เป็น 1080p หรอกนะ ก็เพื่อความคมชัดของคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าคนในเกมมันยังชนแบบนี้อยู่ผมว่า ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับคือด่านมันค่อนข้าง แออัดครับ แออัดครับด่านแออัดแบบนี้ โชว์ประสิทธิภาพรถยากว่ะ ลบใช้เทคนิคครับเทคนิคอะไรล่ะเทคนิคเทคนิคโอ้เทคนิคโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my โอ้โหเรามาลงไปแล้วนะครับหลุดไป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 ขวางขวางนะอย่าขวางอย่าขวางบอกว่าอย่าขวาง เอ้ยหลบนะเรื่องการแทรกครับแบบมาด้วยกันครับมาด้วยกันนี่มาด้วยกันแบบคลอดลูกมาเลยนะครับแบบแฝดสามเลยทีเดียวนะครับโอ้ย มันจะเกาะกลุ่มกันทำไมวะ เอาชิบหายแล้วอย่าชนโอ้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 ยนี่ไงความพลิ้วมัน เอาชนะกันได้ไอ้หนู ความพลิ้วเว้ยชนะที่ความพลิ้ว ชนหน่อยสิขอชนหน่อย ขอชนหน่อยขอชนหน่อย ขอชนหน่อยขอชนหน่อยคนที่ใช่ใครชนคนที่ใช่อะไรอ่ะไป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  Let's go let's go let's go come on boy come on boy เอ้ย ได้อยู่ไปแล้วโอ้ยมันวิ่งอย่างเงี้ยโอ้ยลื่นลื่นลื่นดีนะครับลื่นดีแต่ในตัดชาร์จก็ไม่ได้เด่นนะผมพูดได้คำเดียวครับในตัดชาร์จไม่ได้เด่น มาดิมีคัดชาร์จนิดหน่อยเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคแบบโง่ๆงั่งๆครับแต่ก็อยากทำเอ้ย โอ้ อายุมา มันต้องมีการแบบโชว์บ้างโชว์บ้างโชว์ให้ไก่ดูนะครับคือผมอะไก่ ไปเอ้ยมีคนตามมาแล้ว มีคนตามมาแล้วเร็วเร็วไปจะกูเร็วกัน เฮ้ยหลบโอ้โหโอ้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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บอกให้ผมเล่นไม่เก่งผมเล่นไม่เก่งถ้าด่าน4 ดาวเลยผมตายผมบอกครับผมตาย ต้องใช้ทักษะนิดหน่อยครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันต้องผมต้องแซงมาได้วะเป้าหมายเป้าหมาย โอ้โหไม่ทันว่ะ ไอ้ที่สองก็ยังดีนี่แหละ เร็วสุดได้แค่นี้แหละคุณผู้ชมเร็วกว่านี้นี่ผมว่าผมคงไม่รอดนะครับก็นะครับโดยรวมๆนะครับความคล่องแคล่วเนี่ยจัดอยู่ในระดับที่โอเคดีเลยแต่ถ้าให้ดีนะครับถ้าสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าต้องลื่นกว่านี้แบบผมเดี๋ยวผมต้องไปแก้ไอ้ตรงเร่งความเร็วอ่ะให้มันน้อยลงหน่อยแล้วก็มาอัพในส่วนของ drift ให้มันมากขึ้นนะครับจาก5เป็น7เป็น8ก็ว่าไปอย่างนะให้มันลื่นขึ้นกว่านี้มันจะดีมากเลยก็ประมาณนี้ครับผมกับตัวอย่าง Shadow Flyer ครับก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ถ้าใครหลายๆคนที่ต้องการรถที่มันมีสีสันสวยมีอะไรใหม่ๆนะครับก็สามารถไปจัดกันได้ครับที่ระบบอะไรแหละระบบ Star อะไรนะเนี่ยระบบไอ สมบัติ Starlight นะครับก็สามารถจัดกันได้ครับตัวอย่าง Shadow Flyer นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกันไลค์กดแชร์ติดตามนะครับสำหรับนี้ขอบคุณก็บ๊ายบายไว้เจอผมเหลือเวลากี่นาทีเนี่ย2 นาทีสุดท้ายละ